กำแพงเมืองชั้นในหรือกำแพงเมืองศิลาแลง กำแพงเมืองชั้นในของเมืองศรีสัชนาลัยนั้นปรากฏมีการกล่าวถึงในหนังสือจดหมายระยะทางไปพิษณุโลกของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศลานุวัติวงศ์และในหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพงศาวดารเหนือและในวรรณคดีลิลิตยวนพ่ายที่กล่าวถึงการยกทัพของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ กำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วางตัวขนานไปกับลำน้ำยม แนวกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือวางตัวขนานกับลำน้ำยมราว800 เมตร สภาพของแนวกำแพงที่เหลืออยู่เตี้ยกว่าด้านอื่นๆเนื่องจากปีพุทธศักราช 2390 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ให้นำศิลาแลงจากกำแพงเมืองสวรรคโลกเก่าไปสร้างฐานโลหะปราสาทที่วัดราชนัดดาแนวกำแพงเมืองด้านตะวันออกเฉียงใต้เริ่มจากแนวที่หักมุมต่อจากแนวประตูดอนแหลมออกมามาบรรจบกับแนวคันดินของกำแพงเมืองเฉลียงเดิม บริเวณกึ่งกลางของแนวกำแพงช่วงนี้จะมีป้อมห้าเหลี่ยมสร้างคร่อมตัวกำแพง ฐานของกำแพงก่อบนระดับพื้นดินกำแพงช่วงที่สองหักมุมจากช่วงแรกฐานเริ่มก่อบนคันดินและมีคูน้ำวางตัวขนานกับแนวศิลาแลง ตอนบนแนวกำแพงทำเป็นทางเดินเล็กๆและเจาะช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆซึ่งน่าจะใช้เป็นที่สำหรับทหารขึ้นไปเพื่อสังเกตการณ์ แนวกำแพงมีประตูเมืองสองประตูคือประตูรามนรงค์และประตูดอนแหลม แนวกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือกำแพงก่อบนศิลาแลงสูงประมาณ2เมตร80เซนติเมตรแนวกำแพงยาวประมาณ770เมตรมีประตู2ประตูบนแนวกำแพงคือประตูเตาหม้อและประตูชัยพฤกษ์ถัดแนวกำแพงออกไปเป็นคูน้ำและคันดินซึ่งวางตัวขนานกับแนวกำแพง แนวกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นแนวกำแพงที่ค่อนข้างตรงกว่าด้านอื่นๆและเป็นด้านที่ยาวที่สุดคือประมาณ 1,070 เมตรมีประตูเมือง3ประตูบนแนวกำแพงเมืองด้านนี้คือประตูสะพานจันทร์ประตูชนะสงครามและประตูที่พบใหม่คือประตูบนเขาจากการสำรวจพบว่าแนวการก่อเรียงศิลาแลงทุกด้านจะก่อบนคันดินซึ่งคันดินนั้นมีความสูงเฉลี่ยประมาณ2เมตร80เซนติเมตรยกเว้นแนวกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นที่มีการก่อเรียงศิลาแลงบนพื้นราบ